คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณความรักและพระเมตตาพระองค์ทรงบริสุทธิ์และทรงยุติธรรม ในพระองค์นั้นไม่มีเงาความปรวนแปรและทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับการบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดจนของประทานต่างๆซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แต่ละคน เพื่อจะได้นำมาใช้ร่วมกันในพระราชกิจของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการชูใจการเล้าโลมใจตลอดจนการเสริมกำลังให้กับข้าพงหลายในการเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาทุกๆสิ่งในแต่ละสถานการณ์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงดังที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนคาอินไว้ว่าบาปมันหมอบรออยู่ที่ประตูเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ข้าแต่พระเจ้าเป็นเรื่องที่ข้าพงหลายต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันกับใจที่ล่อลวงจนมีเหตุให้ต้องพ่ายแพ้ต่อตนเองล้มลงในการกระทำบาปทั้งทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งจนกระทั่งสามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเองด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอมอบตัวและถวายใจไว้ในพระราชกิจของพระองค์ขอทรงโปรดบรรจุพระธรรมของพระองค์ไว้ในใจของข้าพงหลายและขอให้ทุกๆคำที่ออกจากปากซึ่งออกมาจากใจนั้นเป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาของพระองค์ มีสิทธิอำนาจและฤทธิเดชทั้งในการสั่งสอนว่ากล่าวและตักเตือนตลอดจนการประกาศเป็นพยานด้วยใจที่กล้าหาญเล่าถึงคำพยานของพระเยซูและพูดถึงมหากิจอันยิ่งใหญ่อันอัศจรรย์ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายขอทรงโปรดเมตตาเยียวยารักษาประชากรของพระองค์ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เบียดเบียนอยู่เหตุเพราะพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าร่างกายของข้าพงหลายนั้นเป็นวิหารขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระพรของพระเจ้าก็ทำให้มั่งคั่งและพระองค์ไม่ได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วยพระบิดาเจ้าข้าข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน